อุ้ยมาแล้ววะ อุ้ย ไม่ตาย ใจเย็น สวยเก็บไปหนึ่ง แล้ววิ่งตามหลังมีอีกมีอีก สวยเก็บสามอุ้ยหยุดซะแล้ว โดนไปสามเม็ดตึงๆ เฮ้ยมีสองตัวว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ตายเก็บหนึ่ง สวย มีอีก อุ้ยไม่ตายตายเก็บหนึ่งป่ะ อุ้ย สวยเก็บไปหนึ่ง มีตัวมา สวยเย็นใจเย็นขึ้นได้นี่ว่า อ้าว ตาย ตายสอง ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาลงหนึ่งสี่ให้ได้ชมกันอีกแล้วโอ้โห คนลงเยอะนะ มาถึงได้ซองอัพหนึ่งเลยว่ะ ถือว่าเป็นเฮ้ยมีตัว โอ้โห แล้วได้ปืน เฮ้ยด้านล่างมี สวย เก็บไปหนึ่งโคตรตึง ยืนนิ่งๆแบบนี้โคตร มันมีตัวนะ มีตัว อุ้ยมาแล้ววะ อุ้ย ไม่ตาย ใจเย็น สวยเก็บไปหนึ่ง แล้ววิ่งตามหลังมีอีกมีอีก สวยเก็บสาม โอ้โห ต้นเกมเก็บสามอ่ะ คิดดูดิ โคตรตึงครับพี่ชาย
ตรงนี้โต้ตอบได้
โอ้โหโอ้โห วันนี้ผมก็จะมาเล่นปืน เอ ซี แปดสิบ เหมือนกันนะครับผม ปืนที่นักแข่งเขาชอบเล่นกัน เฮ้ยมีตัว ผู้บ่าวเสื้อแดงยังไง ไม่ตายวะเฮ้ย อุ้ย อูซี่ สวย โดนอูซี่เก็บไปตึงๆ ปืน เอ ซี แปดสิบ ที่นักแข่งเขาชอบเล่นกัน มันดูซิว่า จะตึงค่าแน่แค่ไหน เมื่อกี้กูพูดอะไรวะ ไอ้เหี้ย เออจะตึงอุ้ยมีตัวชุบ แบบนี้ต้องเจอพี่ วิ่งใส่แบบไม่หยุดอุ้ย ยืนนิ่งแบบนี้ก็สวยดีครับ ตาย เก็บห้าไปตึงๆเมืองเดียว อุ้ยมีตัว มีตัวเก็บ airdrop ไปซะแล้ว แล้วผมเป็นไอหมาล่าเนื้อด้วยอ้าว อ้าวไม่น่าจะมีคนอื่นนะ น่าจะมีตัวเดียว วิ่งตามเลยครับผม พี่มันไอหมาป่าล่าเนื้ออยู่แล้ว โอ้โหมันวิ่งเร็วจัดอะ หายไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยหายจริง เฮ้ยอยู่ไหนอะ อ้าวด้านหน้าด้านหน้า ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราไม่ต้องรีบเปิดนะ อุ้ยหยุดซะแล้ว โดนไปสามเม็ดตึงๆ เฮ้ยมีสองตัวว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ตายเก็บหนึ่ง สวย มีอีก อุ้ยไม่ตายตายเก็บหนึ่ง สวยที่สวยมีอีกตัวนะ ได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้ มาถึงก็เก็บเก็บเจ็ดคิวอุ้ย ด้านบนว่ะโอ้โหสองตัวว่ะเฮ้ย เดี๋ยวใจเย็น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  ขอของหน่อยพี่ไปละพี่ไปละพี่ไปละ มีเครื่องดีดหรือเปล่า มีว่ะเฮ้ยขออนุญาตไอ้เหี้ยสองตัวอยู่ด้านบน ไม่เล่นนะถ้าอยู่ด้านบนอ่ะผมไม่อยากขึ้นไปว่ะ กลัวโดนหลอยไปดีกว่า ถ้าตามมามีกับระเบิดไหม ไม่มีว่ะ โอ้โห ดวงโคตรสวยถ้ามีกับระเบิดนะ อุ้ย อุ้ยมีตัวดีดตามมา ดีดลงตรงไหนวะ เดี๋ยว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  อ้าว ไอ้เหี้ย ผมมีกับระเบิดเฉย เมื่อกี้ดูแล้วไม่มีว่ะ น่าจะไม่เห็นนะ ถือที่อัพไว้ อัพสองเลเวลสามเต็มเต็ม โอ้โหตรงนู้นมี คนชุบมาดีว่ะแต่ว่าไกลเกินนะ โอ้ย แล้วโกดังปืนยังไงมีคนเปิด มีตัวหรือเปล่าแถวนี้ โอ้ยมีตัว มีตัววิ่ง มีตัวอยู่ใกล้ๆอุ้ยเฮีย สวย อุ้ยมีอีกมีอีก โอ้ยเกือบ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 โดนไอ้เหี้ย ผมนึกว่ามันวิ่งอยู่ด้านล่างนะ ไม่คิดว่าจะขึ้นมาไปละไปละไปละ เผื่ออีกตัวน่าจะขึ้นตามมาหาผม ผมขออนุญาตมีตัวชุบว่ะ โอ้โหโอ้โห เสียงปืนดังสนั่น นึกว่าสงครามไอ้เหี้ย ขอส่องดูหน่อยละกัน ไม่เห็นเลยว่ะ ไปดีกว่าไปดีกว่าวะ เดี๋ยวเราอ้อมไป อ้อมไปทีละนิดทีละหน่อย อ้อมไปทีละนิดทีละหน่อยอุ้ย อุ้ยมีตัวผู้สาวจะไปไหน ผู้สาวจะไปไหน ไอ้เชี่ยกำแพง ต้องไปใหม่วะ อุ้ย สวยเก็บไปหนึ่ง มีตัวมา สวยเก็บสองตึงๆไป โอ้โหจะช่วยก็ช่วยไม่ได้ขออภัยแล้วกัน มีอีกนะ มีอีกนะ เฮ้ย อ้าวหาย เมื่อกี้ยังล็อกเป้าอยู่ไอ้เหี้ย อยู่ไหนอะ อ๋อโอ้โหอยู่ไกลด้วย อุ้ยมีตัว โอ้โหสองตัวเลยวะเฮ้ย ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้ออย่าเข้ามาพร้อมกันนะ ใจเย็นนะปาระเบิดไปก่อน อุ้ย เดี๋ยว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 ใจเย็น ตายเจ็บหนึ่ง มาดิ ตาย ก็มาดิ โดนไปอุ้ยมีตัวจุ๊บ เชี่ย ตาย อุ้ยมีตัวมา ตาย โอ้โห พี่ก็ ตึงเกินไปนะ สามตัวยังเอาไม่ลงอ่ะคิดดูละกัน ว่าพี่ตึงขนาดไหน สามตัวไม่ยังเอาไม่ลงว่ะ ขอเก็บของก่อน ไม่มีอะไรเลยว่ะ ผู้สาวคนนี้ ด้านหน้ามีอะไรหรือเปล่าวงบีบแล้วตอนนี้ ไม่มีเหมือนเดิมว่ะ วงบีบละไอ้เหี้ย โอ้โหด้านหน้ามีตัวด้วยอุ้ยอุ้ยด้านหลัง มีตัวมีตัว อุ้ยอุ้ยเชี่ยโดนดัก เดี๋ยวขอปัญญาก่อนแป๊บนึง มีตัวมา อ้าววิ่งผ่านไปไอวอลปิดไว้ โดนไปหนึ่งเม็ดไม่ตายว่ะ เดี๋ยวใจเย็นโอ้โหด้านหน้าก็มีอ่ะโอ้โห โอ้โหเพื่อนใจเย็น ใจเย็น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  โอ้โหใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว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 ขอญาตขอญาต ขอญาตขอญาตแป๊บนึง โหวงโคตรแรงอ่ะตอนนี้ วงแม่งแรงเกินอ่ะมีเครื่องดีดอ่ะ เดี๋ยวใจเย็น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 ขอญาตดีดก่อนใจเย็น โอ้โห โอ้ย อ้าวผู้สาวเหลือตัวเดียวนี่ สามหนึ่งหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยเรียบร้อย โอ้โหผมที่สามว่ะ damage เท่าไหร่วะ บวก สี่สิบสี่ ที่สาม kill สิบสามตัว damage ห้าพันสาม ก็มาอยู่ในเกมที่สองกัน เกมเมื่อกี้ยังไม่สะใจพอ ในที่สามโอ้โห โอ้ my god อุ้ยมีตัวลง อ้าวไอ้นกเหลืองลงด้านหน้าผมเลยว่ะ มันต้องใส่ละ จังหวะนี้เรียบร้อยเก็บไปหนึ่ง ลงต่อหน้าพี่ไม่ได้นะ อุ้ยมีเสียง มีคนวิ่ง อุ้ยผู้สาว ผู้สาวจะไปไหน เรียบร้อย พี่มันโคตรตึงอยู่ละ ไม่ปล่อยให้ไปไหนง่ายๆหรอกน้องเอ้ย ผมอยากได้ซองว่ะ ทอมสันก็โหดนะแต่อยากได้ซองมากกว่าว่ะ มีอีกหรือเปล่า ผมเริ่มชอบเมืองนี้แล้วนะผมลงแบบ โคตรประจำอ่ะ สวยซองยาว มีใครจะเดี่ยวกับผมไหมครับ โหมีตัวชุบมาด้านหน้า ไปดีหรือเปล่าวะไกลเกินวะ มีใครจะกล้าเดี่ยวกับผมไหมครับ มีไหมครับแถวนี้ สวยกระสุนซอง อุ้ยที่อัพ อัพซองก่อนเลย อุ้ยตัว แจ่มแมว ขออนุญาตแจมเลยละกัน สวยเก็บไปหนึ่ง เรียบร้อย โอ้โหตึงๆไป สามคิวสามศพ โอ้โหวงสุดท้ายดูเหมือนว่า อุ๊ย ปืนอะไรอ่ะ sniper หรือเปล่า ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า โอ้ย มันอยู่ด้านบนหรือว่า ด้านล่างวะ ด้านบนหรือเปล่า หรือว่าบ้านด้านหน้า อยู่ไหน ไม่น่าวะ อุ้ยไม่ตัว ผมได้ยินเสียงมีคนโดดมานะ แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงเดินว่ะ โอ้โหไม่มีว่ะ หูฝาดหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะ อุ้ยด้านหน้า โอ้โหเจ็บหนักเจ็บหนัก ต้องใส่เลยเจ็บหนักขนาดนี้ อุ้ยจะหนีเหรอ จะหนีเหรอ หนีไม่พ้นหรอกน้องเอ้ย ตาย สวยเก็บสี่ เฮ้ยมีตัว ผมได้ยินเสียงตัวนะ เฮ้ย เขาใช้สลิงหรือเปล่า เมื่อกี้ หรือว่ายังไง อยู่ไหน อยู่ไหน เฮ้ย หายเลยว่ะ โอ้โหหายไปไหนวะเฮ้ยอุ้ย มันมีตัวเดิมว่ะ มันจริงจากไหนวะ ผมว่าด้านบนแน่เลยว่ะ ขอซื้อยา ผมว่ามันยิงอยู่ด้านบนแน่เลยวะอุ้ย สองนัดสามนัดเฮ้ย มันยิงใครวะเฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยพี่มีเข็ม ก็มาดิอุ้ยมันโดดลงมาว่ะ มันจะมาซ้ำผมแน่เลยว่ะเฮ้ย ก็มาดิพันยาเสร็จพอดี ก็มาดิให้เจอซองหน่อยละกัน ตาย โอ้โหโทษทีนะ โทษทีนะครับ โทษทีนะครับฟู ขออัพเกาะก่อนละกันก่อนจะไปเก็บ airdrop สวย ขออนุญาตเก็บ airdrop นะ อุ้ยมีสองตัวว่ะ อุ้ยอุ้ย เชีย สกาหรือเปล่า อุ้ย เมื่อกี้ในวงผมเห็นสองตัวนะ โอ้โหมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นขึ้นได้นี่ว่า อ้าว ตาย ตายสอง สวยพี่สวย โอ้โหตึงเกิน พี่ก็ตึงเกิน เรียบร้อยเจ็ดคิวตึงๆ เจ็ดตึงเอ้ยไอ้เหี้ยเจ็ดตึงเหี้ยอะไรอ่ะเจ็ดคิวตึงตึง ตอนนี้เหลือยี่สิบเจ็ดคนละ วงสุดท้ายก็อยู่ใกล้ผม มากที่สุดตอนนี้ เดี๋ยวเราอุ้ยมีตัววิ่งนะ เราไม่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 เราจะไม่ยิง เราจะไปหาที่แอบกัน เราจะไปหาที่แอบกันสวย อุ้ยมีตัวลง ยังไงอะก็ใส่เลยครับ สวยสองเม็ดไป เรียบร้อย เก็บไปหนึ่ง เดี๋ยวต้อง เราต้องแบบ ย้ายที่หน่อยนะ เผื่อเพื่อนมันมา เผื่อเพื่อนมันมาจะได้แบบอุ้ยมีตัว อ้าวมาช่วยเหรอ เรียบร้อยสองเม็ดไป ผมบอกแล้วเห็นหรือเปล่าเฮ้ย บอกแล้วเวลาเรายิงเราต้องย้ายที่นิดหน่อยนะ ถ้าผมไม่ย้ายที่เมื่อกี้ก็ไม่รู้นะว่ามีตัว โคตรโหด สมองอัจฉริยะ มีอีกหรือเปล่า มาได้นะ โหตอนนี้เหลือสามสิบคนโคตรเยอะว่ะ อุ้ยมีตัว แปลงเป็นลิงซะด้วย ไอเชี่ยมีตัวแจ๊บ ก็มาดิ โอ้โห ถ้าไม่มีตัวแจมนะ ผมว่าตัวนี้ไม่น่ารอดว่ะ โอ้โหเอ้ยเสียดาย
I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I